ตอนนี้คุณกำลังตามหาคลินิกที่จริงใจอยู่หรือไม่ เราขอแนะนำคลินิกคุณหมอจิตดี พยาบาล เอ้ย ไม่ใช่ โรงพยาบาล เอ้ย คลินิกของเรานั้น ไม่ว่าคุณจะปวดหัว ตัวร้อน เป็นไข้ หรือน้ำมูกไหล มองหายาธาตุน้ำขาว ตรากระต่ายบิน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 
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ราคาถูกเครดิตดี เติมไว น่าเชื่อถือเราขอแนะนำ Top Up Shop ร้านเติมเกม IDENTITY V ซึ่งทางร้านจะมีระบบเติม สอง แบบนะคะ นั่นก็คือเติมแล้วได้กระดุมเลย และแบบ Pre-order ค่ะ ซึ่ง Pre-order นะคะก็จะรอประมาณ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ แต่ราคาจะถูกกว่าแบบเติมกระดุมเข้าทันทีแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระดุมมาดองคุ้มๆและไม่รีบใช้นะคะ แบบว่าเราเปิดตัวที่ชอบกันอะไรอย่างนี้เนาะแล้วแบบว่าอยากได้กระดุมเยอะๆราคาถูกๆก็สามารถเติมแบบ Pre-order ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอ หากใครไปเติมกับทางร้านนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจากช่องลิงCHOPXENGของเราเนี่ย ก็จะได้ส่วนลดอีกนะคะ จะหาแบบนี้ได้ที่ไหนอีก หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ ร้านนี้ดีมีโปรมากมายให้เลือกอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะคะ สามารถไปกดเข้าได้เลย
มีคุณหมอจิตดีอยู่ในตี้บอกเลยออกสีแน่นอน เพราะว่าคุณหมอ อย่างเราค่อนข้างที่จะ professional ในการช่วยเพื่อนนะฮะ ส่องแป๊บ รอยฮิวเพื่อนก็ดีหรือจะจูก็ดีชนะหมดจริง เรามีใบรับรองการแพทย์การเป็น เอ้ย การรักษาแพนด้า ดู ดูน้อง <laughs> เห็นตูดด้วย ขอแค่ อ้าว ทำไมคนเจ็บ ขอแค่คนไข้ อย่าเพิ่งล้มหมด ขอเสร็จเครื่องนี้แล้วเราจะวิ่งฮิวทั้งเกมเลย จริง รอคุณหมอจิตดีแป๊บหนึ่ง รอ รอแป๊บหนึ่ง คุณหมอจิตดีกำลังกรอกข้อมูลลูกค้าส่ง โอเค อ่ะ คนไข้คนแรกฉีดฟรี ฉีด ฟิด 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 แก้หิดแก้ฝี เรียกหาหมอจิตดี อ๋อ บอลบอลนี่หว่า เราเจอบอลบอลนี่นา ตอนแรกเห็น <laughs> บอลบอลเป็นทั้งถุง งง อุ๊ย เดี๋ยวเราวิ่งไปหาเพื่อนดีกว่า ใครเขาปั่นไฟกัน อุ๊ย แป๊บแป๊บแป๊บ คุณหมอจะมาช่วยรักษาฝีให้ทุกคนเอง อุ๊ย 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 คนไข้กลับมา กลับมานี่ กลับมานี่ อย่าพึ่งชงแอลกอฮอล์ นี่ อ่ะ เต้นใส่ได้ อ่ะ เออทำไมคนไข้ไม่เชื่อในฝีมือของคุณหมอจิตดีเลย หน่อยวะ ไปหาเครื่องปั่นดีกว่า แล้วใครจะดึงอ่ะทีเนี้ย ถ้าไม่ใช่เราอ่ะ เดี๋ยวก่อน แป๊บ คุณหมอจิตดี ไม่ได้มีดีแค่หิว คุณหมอจิตดี ดึงได้ ถึงแม้ว่า ฮันเตอร์จะเป็นบอลบอลและโซนไกลแบบนี้ ช่วยด้วย โอ้ย คือ คือฮันโซนครึ่ง ฮัลโหล ว้าย คือ ไม่ แล้วคือแบบ อ้าว แล้วคือกว่าจะมา โอ้ย ตายแล้วเนี่ย ว้าวโอ้ยยัง โอเค กว่าจะมีคนมาช่วยคุณหมอจิตดี คือคิดไปละ คุณหมอจิตดีอยากไปช่วยอยู่แต่คุณหมอไปไม่ทัน ไว้ โอเค คุณหมอจิตดีมาบล็อกแล้วค่ะ อุ้ย อยู่ไหน อ๋อ โอเค <laughs> รอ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  โอเค โอเค อุ๊ย ฮันเปลี่ยน ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ อ๋อไงเอาที่เป็นสาวแล้ว เรายังไม่ได้ <laughs> ทำไมคุณหมอจิตดียังไม่ได้ฮิวใครสักคนเลยเนี่ย แป๊บหนึ่ง อ๋อ ฮิวแล้วนี่นา มาฮิวก่อนค่ะลูก โอเค เดี๋ยวเราจะไปวิ่งต่อ คุณหมอจิตดี รับรักษาโรคทุกชนิด เพื่อนอยู่ไหน ใครส่ง ใครส่งมาช่วยฉันหน่อยเมื่อกี้ เราเห็นคนเรียกขอความช่วยเหลือ แต่อยู่ไหน อ๋อ อยู่นู่น <laughs> งง มาแล้วค่ะ คุณหมอจิตดีวิ่งมารับคนไข้ถึงสถานีรถ อ้าว อยู่ไหน <laughs> งง ไม่ได้ขึ้นรถเหรอ มาฮิวก่อนค่ะ ที่รัก นี่ ที่เธอเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิ และที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมิชิมิ โอ้ยชนะแล้วบอกแล้วว่า มีคุณหมอจิตดี ชนะอยู่แล้ว แค่มีคุณหมอจิตดีตี้ก็ออกสี ชีวิตดีดี ว่าแต่แพนด้าอ๋อนี่ไง อืม แพนด้าเราน่ารักมาก แต่แพนด้าเขาน่ารักกว่างง ทำไมแพนด้าเขามันอ้วนอย่างเงี้ย เตรียมค่ะ ดูเลยได้ปะ โอเค มีคนสั่งจุดนะคะ มีคนสั่งจุดนะคะ คุณหมอเจเดมาแล้วค่ะ นี่ มาฮิว มาฮิว เธอเดินเข้ามาทักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิ <laughs> คุณหมอจิตดี มีประโยชน์มากตานี้ จริง ดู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  <laughs> ทำทำไมอ่ะ คุณหมอจิตดี ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลินิกหน้า สาธุ